มาครับ มาเบิ่งวิธีการต้มอึ่ง
ใส่ใบบักม่วง
ที่แซ่บที่สุดในโลกแม่นบ่
นี่ครับ ใบบักม่วงครับ
แม่นบ่อ้าย
แม่น
แซ่บที่สุดในโลก ขั้นตอนแรก
หมอใส่โลดเหรอ
หมอนัทมนต์
ล้างก่อน ล้างเอาขี้ดินออกจากโตมันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาย่าง
ใช่ครับ ล้างขี้ดินทรายออกก่อนครับ
เออ แล้วค่อยมาย่างนี่
ย่างดีๆ แหละครับ มันจั่งหอม
ย่างใหม่
ๆ บ่ใหม่เด้อ
เอาบ่
มันก็พูดเกินไป อิหยัง
ขั้นตอนต่อไป
หั่นตะไคร้ ใบมะกรูด บักหูด บักนาว ใส่เข้าไป
เสร็จแล้ว เอาใส่หม้อเลย โอ้ยหนู เป็นยังไงวะ โอ้ย เทใส่หม้อเลยฮะ ถือนั่นแหละ อุ้ย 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 บ่ตาย บ่ตาย มันบ่ตาย ถือ
ไม่แน่จริงๆ อยู่นิ่งไม่ใช่
ขาสี่ปางงางฮะ ขาเหยียดคิงนิ่ง ขาสี่ปางงางนี่ของแท้ ของแท้ จับลงใส่หม้อ ขั้นตอนต่อไป
ใส่เครื่อง ดีๆ เลยลงไป ใส่แล้วสิ นี่กันมึงนำเข้าไปหอดนี่ว่ากูอยู่นี่สูนี่ กูยำโตให้เบิ่งอยู่บ่
<laughs> ขั้นตอนต่อไป
ลงหม้อแล้วก็รอกินนะครับ
ปรุงแล้วใช่ไหม
ปรุงแล้วเรียบร้อย
ปรุงแล้วใส่น้ำหรือยัง
ใส่แล้วครับ นี่ครับ ใส่น้ำ น้ำครับ เรียบร้อย น้ำครับ
คือหน่อยเลย มันสิพอซดบ่เลยอ้าย
พออยู่ครับ ให้มันเปียกกว่านี้ยังเติมอีก
รอกินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคครับ ขั้นตอนต่อไป
ต้องเด็ดใส่ให้มันละเอียดละอ่อน
ใส่สมุนไพรนิดนึง
มันจะถึงจะอร่อยมากมาย
ขั้นตอนต่อไป
ใส่ผักโรยลงไป ผักชีโรยหน้านะจ๊ะ
ใส่ชูรสหรอ
ชูรส 20 บาท
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
โอ้โห
จงจะกระซังก็แล้วแต่สิจงเอาเอง
เบิ่งน้องไป
บักยางเขาหวานหวานเขามีแต่หน่วยซ้ำพี่
หาน้องไป
ซ้ำพี่
ข่อยบ่เชื่อ ข่อยจนเชื่อ
มันเบิดแล้วเนาะยาม
เบิดจังได๋ บักชัดเอาเมียเบิดหรอ
เอา
มื้อนี้ไปกิน
กำลังมาสิหยิบให้หนึ่ง
ไปหาหน่วยพุ่น อุ้ย บ่ทันตาย
นี่แหละยามนี่แหละ มันเป็นหยังมันจังกินบ่ได้
เอาค่อยๆ ไปลูก ค่อยๆ ย่างลูก
โอ้ โน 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 โน
ไปหาน้อง
โน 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 ไม่ให้ข้าม
ปาด
ผีมาผีมาผีมาผี
ไปย่างมันนี่ลูกไปย่าง
เต็มไหมอะ
ตรงนี้สิ
ไปเดินไปเดินไปไปเดินไปครับอันไป